สวัสดีครับ อยู่ในเกม PUBG กันอีกแล้ว ไม่มีคลิปจะลงครับ เลยมาเล่น ไม่ใช่อะไรหรอกมาเล่นเฉยๆครับ ไม่มีอะไรทำนะ ก็ PUBG 2 คลิปเลย คลิปนี้กับอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็รอดูได้เลย วันนี้ผมจะมาได้ที่1นะครับ โดยที่ตัวผมเนี่ยไม่ได้เล่นมา1เดือนเต็มๆเลยนะครับ กับ PUBG เนี่ยฝีมือก็จะตกไปนะครับ ก็มาดูกันว่าผมจะได้ที่1ไหมนะ ไป โอ้เพื่อนลงตรงนี้เลยเหรอ เอาจริงเด็ไกลนะถึงเหรอแถมเบอร์2กับเบอร์4นี่ไม่ได้ตามมาด้วยเนี่ยโอเคเบอร์2ตามแล้วเหลือแค่เบอร์4ยังไม่ตามเอาเปลี่ยนที่เฉยเอาใกล้ตรงนี้เลยเหรอโอเคโอเค เรียบร้อยแล้วเบอร์4ไปคนเดียวด้วยเลเวลสูงสุดก็จะไปคนเดียวนะเขาเป็นเลเวลสูงสุดของพวกเรานะตรงนี้เพื่อนตรงนี้เพื่อนไม่เอาไม่เอาเบอร์1อย่าแยกอย่าแยกเพื่อนเอาตรงเบอร์4ดิเพื่อนรออะไรอ่ะไปตรงเบอร์4ดีว่า เราต้องอยู่ด้วยกันแถมผมไม่เล่นนานด้วยฝีมือก็จะตกเลยนะไปกับเพื่อนดีที่สุดครับไม่เล่นมาเนิ่นนานผมจะยิงไม่แม่นนะบอกไว้ก่อนเฮ้ยแต่ไม่มีใครลงเลยแฮะก็ดีแล้วนี่เฮ้ยเสียงรถนี่เสียงรถอ๋อนั่นไงเจอแล้วเมื่อกี้มันวิ่งไปแล้วไอ้วิ่งเดี๋ยวขับไปแล้วมาวิ่งอะไรอะเปิดมาได้ปืนโปรดเฉยแต่จะยิงโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่เล่นมาเดือนกว่า เฮ้ย แยกกันเฉย เราควรอยู่ด้วยกันนะโอเคเบอร์2กลับมาเปลี่ยนทิศทางอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม เราควรอยู่ด้วยกันนะเราไม่ควรแยกกันนะรู้เปล่าแยกกันเราตายนะไปด้วยกันนี่แหละดีแล้วผมก็ไม่เล่นนานด้วยแล้วมีคูณ8ด้วยไงจะยิงโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยสไนโปรดด้วยเนี่ยคูณ8เนี่ย มีก็ไม่รู้จะยิงโดนหรือเปล่าไม่เล่นนานผมว่าผมเปลี่ยนเป็น M24 ดีกว่าวะไม่เอาเป็นคา98ดีกว่าวะผมไม่มั่นใจ ว่าจะยิงโดนไหมไม่เล่นนานด้วย ใช้คา98ดีกว่าครับเพื่อความมั่นใจถ้าใช้ปืนเคาะผมว่าผมยิงไม่โดนผมรับประกันเลยเพื่อนเจอคูณ6ครับแต่ว่าเรามีคูณ8แล้วเราไม่ต้องการสิ่งที่เราต้องการคือยาครับผมไม่มียาเลยโอเคอย่างไรก็มีละระเบิดควันอะไรอะเบอร์4ทำอะไรอะ What ทำอะไรนี่ เต้นเลย <laughs> ทีมันมี quest เต้นอยู่นะมันให้เต้น2ครั้งนะเต้นเลย เต้นอีกรอบหนึ่งเพื่อความเร้าใจแย่แล้วรถขับไม่ได้เนี่ยเจอขึ้นพลังงานบางอย่าง ก็เป็นได้เนี่ยระเบิดควันอีกแล้ว แต่พอแล้วครับมีเยอะแล้วเราต้องการยานั่นไงเจอแล้ว ยาจ๋าพี่มาแล้วจ้า ขอหน่อยจ้า สวยแล้วก็กระสุนอีกนิดนึง โอเค โอเค เยี่ยมยาเยอะกระสุนพร้อมพร้อมบวกทุกอย่างเมื่อกี้เบอร์หนึ่งมัน mark อะไรวะโอ้ยโดนคลื่นพลังงานสื่อสาร หน้าจอบิดเบี้ยวแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอุ้ย M24 เอาเลยระบบลำเลียงฉุกเฉินเพื่อนปล่อยมาแล้วเอาไปเดจัดไป รอเพื่อนรอ รอรอรอ รอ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  รอแค่รอ เต้นเลยไงแล้วเต้นเลยไง เครื่องคงแบบมึงทำอะไรของมึงอ่ะ แต่มันยึดติดไม่ได้ครับเพราะว่าไม่มีเครื่องบิน นะเรายึดติดไม่ได้ ของหายเลย เรายึดติดไม่ได้เพราะไม่มีเครื่องบินนะแสดงว่ามีคนอยู่แถวหนูเฮ้ยเดี๋ยวนั่นรถปะ ไม่ใช่นั้นหินโอ้โหไม่ได้เล่นนานเป็นไงล่ะ อับอายเพื่อนมาร์กเหรอ แต่วะ เฮ้ยโอ้โหอยู่บนเขาจริงด้วย โดนปะวะ ไม่โดนอ่ะ โดนใครยิงวะเมื่อกี้ก่อผมรถเลย บนเขายังอยู่น่ะ โอ้ skill การขับรถขั้นเทพ แล้วว่าเราแย่แล้วนะ แต่เราก็แย่กว่าอยู่นี่หว่า <laughs> ผมต้องการเกาะ2แบบเต็มๆครับยังไม่เสียหายตอนนี้เกาะ2ผมเสียหายแล้วเอาตรงนี้เหรอเพื่อน มันมีเหรอมันไม่ใช่ว่ามันไปแล้วเหรอเมื่อกี้เห็นก็จริงแต่ว่ามันน่าจะไปแล้วนะ เพื่อนนะมันน่าจะไปแล้วนะ เพราะเราเปลี่ยนกันเถอะเพื่อน เราจุดนี้มันโล่งไปว่ะเพื่อน หลังเราอะเฮ้ยเสียงฮอ เนี่ยเราก็เสียงของการใส่หูฟังข้างเดียวผมหาอะไรไม่เจอเลยเฮ้ยเสียงปืนด้านขวาเพื่อน มาจากภูเขา ฝั่งนู้นได้ยินเสียงมาจากด้านขวาโอ้โหพอใส่หูฟังแล้วได้ยินเลยว่ะ ได้ยินทั่วเลยหน้าก็มีหน้าก็มีขวาก็มีเพื่อน เฮ้ยนี่ก็มีเพื่อน เห็นรถจอด ตรงนี้ก็มีหลายทิศหลายทางเยอะแยะเต็มไปหมด หวยดีพี่ชาย เฮ้ยเจอแล้วเมื่อกี้เห็นโดดลงมาจากเขาไปเลยขับไปดีนะเพื่อนอย่าพาผมตายนะเพื่อนนะ เอ้ยมีคนโดดร่มมีคนโดดร่มลงมามีคนเกิดใหม่มีคนเกิดใหม่ แต่เราจะได้เกิดที่ล็อบบี้เฮ้ย บนไอ้นี่บนหลังคาเพื่อน สวยยิงไปเลยเพื่อน เราขอไม่ยิงแล้วกันเปลืองกระสุนเพราะรู้ว่ายิงไม่โดนไงเอ้ย ปืนดีจัดเลยวะ ลงแล้วมันลงแล้ว อุ้ยเฉียด ตายโอเคเพื่อนทำดี ตายแล้วตายแล้วตายแล้วบนเขาก็มีหิวของอะไรขนาดนั้นนะเฮ้ยเบอร์สอง ข้างหน้าก็มีขวาก็มีเพื่อนเพื่อนเพื่อนรถมารถมา รถมา หูยอย่างเยอะมากันเป็นขบวน มากันเป็นคาราวาน อันไงเบอร์สองกูไปแล้ว ห้าวไงหิวของเกินเบอร์สองกูเฮ้ยบนเขาก็มีนี่ บนเขา อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลัง ก็มีไอ้ตรงเนี้ยไม่ค่อยห่วงครับผมห่วงฝั่งนู้นมากกว่าที่มันยิงผมอะไหนวะหาใครไม่เจอเลยนี่แหละข้อเสียของการไม่ได้เล่นนาน airdrop ก็มีเดี๋ยวดูหลังให้เพื่อน ยิงก็ยิงไม่โดนด้วยเลยเอ้ย คนวิ่ง เห็นคนวิ่ง นิ่งๆเพื่อนแม่งได้ airdrop ไปแล้วดิ ผมมุมเราแย่มากอะเราโล่งอะเพื่อนไม่เป็นไรวงบีบตรงมันพอดี แน่ตายเอาเร็วนี้เอาเลยเพื่อนยิงกันเลยมองอะไรไม่เห็นเลย เรียบร้อย เรียบร้อยหัวแตก ก็ M24 พี่ก็ยังแม่นอยู่ M24 พี่ก็ยังแม่นอยู่ ไม่โดน อุ๊ยไม่โดน โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วอุ๊ยกระสุนหมด ตาย ซ้ำก่อนซ้ำก่อนซ้ำก่อนเดี๋ยวไม่ได้ซ้ำ โอ้ย เหล็กตัวหนึ่งเพื่อนเหล็กตัวหนึ่งแหมพอไม่ได้นานแล้วเมาส์ไม่ถนัดเมาส์นี้เลยว่ะ ได้ยินเสียงข้างหลัง เพื่อนเห็นเปล่า โอ้หัวมาแป๊บนึงอะเพื่อนไม่กล้าอยู่นิ่งว่ะเกาะผมไม่เอื้อมหน่วยด้วย เอาแล้วตึงจัด เฮ้ยไม่เข้าหัว แม่งเฉียดโถเอ้ย กินไม่เข้าหัวครับไม่โดนด้วยซ้ำกระสุนลูกย้อย มาดีมาดีมาดี โอ้ airdrop อีโดนป่าวะเฮ้ย หลังเพื่อนหลังก็มาหลังก็มาเพื่อนหลังก็มี <laughs> หูยหลัง <laughs> มาหลังก็เข้าอ่ะ หลังก็เข้าเกินไปเยอะที่หมายดูผลงานนี่เป็นไงผลงานผมก็ไม่ได้แย่นะขนาดไม่เล่นมาเดือนกว่าๆไม่แย่ไม่แย่โอเคพอแค่นี้แหละ แม่ไม่เล่นนานได้วอร์มฝีมือก็โอเคละ นะ เอ้ยสบายแล้วเอ้ยเอาอีกตาหนึ่งดีกว่า ตัดเป็น part 2แล้วกันนะ